สวัสดีครับแฟนๆช่องสับขาหลอกอยู่กับผมเจษสับขาหลอกเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้วิเคราะห์บอลวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากไลน์แอดของเรา แอท เจ ดี สามสาม เราเป็นกลุ่มไลน์แบบ วี ไอ พี นะครับมั่นคงเชื่อใจได้มีโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับฟุตบอลสามคู่เลือกมาไปที่เวลาสามทุ่มกันก่อนนะครับฟุตบอลซุปเปอร์ลีกของตุรกีครับคอนยาสปอร์อันดับแปดจะเปิดบ้านเจอกับอิสตันบูลสปอร์ทีมท้ายตารางคอนยาสปอร์ยี่สิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้อิสตันบูลบาซักเซเฮียมา ศูนย์สอง นะครับคู่กองหน้าจะเป็นคอนราดมิชิแลกเล่นกับมาเมดิยูฟกองหน้าชาวเซเนกัลครับเจอกับอิสตันบูลสปอร์มีสิบห้าแต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเคเซลิสปอร์มา สองสี่ นะครับมาอามาดูบาจับคู่กับเอเมกาเอเซ่หัวหอกชาวไนจีเรียครับเกมแรกที่เจอกันคอนยาสปอร์บุกถล่ม สี่ศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมคอนยาสปอร์เป็นต่อแน่ครับแม้ว่าช่วงหลังคอนยาสปอร์ฟอร์มแย่นะครับไม่ชนะมาหกเกมแถมแพ้มาสามเกมติดแต่ว่าผมว่าวันนี้เจองานง่ายเล่นในบ้านด้วยน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนครับคอนยาสปอร์จะกลับมาชนะแน่หนึ่งประตูมีแน่ลุ้นเม็ดสองเชียร์คอนยาสปอร์นะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาตีสามครับไปที่ฟุตบอลโคปาอิตาเลียในรอบแปดทีมมาลายูเวนตุสจะเปิดบ้านเจอกับลาซิโอยูเวนตุสเพิ่งจะแพ้พลิกล็อกคาบ้านให้กับมอนซ่าในเกมลีกบักเหลือเชื่อมาศูนย์ต่อสองนะครับแต่ว่าข่าวดีคือปอป็อกบามีชื่อกลับมาสำรองในเกมกับมอนซ่าก็มีลุ้นลงเล่นคืนนี้นะครับตัวหลักมาริโอโลคาติลี่อังเคิลดิมาเรียพวกฟิลิปคอสติชอาคาดิอุสมิลิกนะครับเจอกับลาซิโอเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอฟิโอเรนติน่ามา หนึ่งหนึ่ง นะครับชิโรอิโมบิเล่ที่เจ็บไปนานมีชื่อลงเล่นตัวสำรองเกมที่แล้วครับเกมนี้น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับเล่นกับมักเตียซักคันยี่เฟรเป้อันเดอร์สันมีสเกมิลินโควิดซาวิดคุมตรงกลางนะครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้วหนึ่งนัดในเกมลีกยูเวนตุสเปิดบ้านถล่ม สามศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกมยูเว่เป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆเป็นบอลถ้วยเล่นบ้านยูเวนตุสก็จริงแต่ว่าด้วยฟอร์มและสถานการณ์ของทีมข่าวของทีมที่โดนตัดแต้มมันส่งผลก่อความสัมพันธ์ภายในทีมแน่นอนนะครับผมว่าภาพรวมฤดูกาลนี้ลาซิโอไม่เป็นรองยูเวนตุสด้วยซ้ำครับเกมแบบนี้เชียร์บอลรองลาซิโอจะบุกมาไม่แพ้ใน เก้าสิบ นาทีครับปิดท้ายที่เวลาตีสามอีกคู่หนึ่งไปที่ลาลีกาสเปนนะครับเรอัลมาดริดรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับบาเลนเซียอันดับสิบสี่มาดริดสี่สิบสองแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับโซเซดัดมา ศูนย์ศูนย์ นะครับตัวหลักๆของคาร์โลเชลติก็น่าจะส่งลูก้าโมดิชโทนี่โครสแนวรุกลงแน่ๆคือวินิซุสจูเนียร์กับคาริมเบนเซม่าเหมือนเดิมเจอกับบาเลนเซียครับยี่สิบแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้บายาโดลิดมา ศูนย์หนึ่ง นะครับซามูคัสติเยโคจัสตินไคลเวิร์ดข้างหน้าเป็นเอดิสันคาวานี่กองหน้าตัวเก่านะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันมาดริดชนะไปกลับโดยเฉพาะเกมในบ้านถล่ม สี่หนึ่ง เลยนะครับก่อนเกมมาดริดเป็นต่อหนึ่งช่วงตัวนะครับผมว่าแม้ว่ามาดริดในสามนัดหลังสุดชนะเกมเดียวแต่ว่าบาเลนเซียแย่กว่านะครับชนะแพ้สามจากสี่เกมมาดริดยังต้องทำแต้มไล่จี้บาร์เซโลนาครับผมว่าเกมนี้ทำได้การันตีหนึ่งลูกลุ้นประตูที่สองเชียร์เรอัลมาดริดนะครับสรุปสามทีมครับชอบไปที่คอนยาสปอร์ ลาซิโอและเรอัลมาดริดนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยไลน์แอดของเรา แอท เจ ดี สามสาม ครับเราเป็นกลุ่มไลน์แบบ วี ไอ พี ที่ให้มากกว่าหน้ากล้องแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นสมาชิกใหม่ได้รับเสื้อบอลของแท้ทันทีนะครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ